แล้วก็ ไอความสามารถในการที่จะสังเกตบันทึกจะบันทึกอะไรจะ สังเกตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาโยงกับ การวางแผนและการนำเสนอเหมือนกันเนาะ ขณะนี้เนี่ย คือ อยากจะให้ผู้สารงานเองเนี่ยลองเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเห็นเนี่ยไปเขียน นะอย่างที่เราเคยเรียนเรื่อง OM ก็คือเรื่อง Outcome Challenge ภาพปลายทางที่อยากให้เกิดเนาะ หมายความว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เนาะทำสำเร็จเนี่ยภาพปลายทาง ที่อยากให้เกิดเนี่ย เรา มันมีภาพมันหน้าตาเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยเราถอยมาหาสู่ภาพรายทางคือ progress marker เนี่ยเนาะ เพราะว่าถ้าเราตัวนี้มันเป็นตัวที่เอาเครื่องมือเข้ามาใช้ไอ้ตัวนี้ที่เราคุยกันหลายครั้งแล้ว นะว่า เมื่อเราทำงานสำเร็จเนี่ยกรรมการเนี่ย มันจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไร ทีมครูใหญ่มีลักษณะเป็นอย่างไรนายหมู่เป็นอย่างไรเด็กเป็นยังไงผู้ปกครองเป็นอย่างไร นะ ซึ่งขณะนี้เข้าใจดีว่าเราทำงานไปเนี่ย เราอาจจะคล้ายๆทำไปเรียนรู้ไป บางครั้งเราก็ยังพยากรณ์นะพี่ใช้คำว่าพยากรณ์ในการพยากรณ์การเปลี่ยนแปลงอย่าง ไม่ค่อยชัดหรือแม่นยำนักเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเราทำไปเราสังเกตไปเราดูลายทางเราดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาถอดบทเรียนจากระบบใช่ไหม เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วตรงนี้มันต้องมีบันไดการพัฒนา เช่น ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่ากรรมการเนี่ยเนาะ เราอยากเห็นกรรมการภาพปลายทางเนี่ยนะ คือกรรมการเนี่ยนี่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้นะเราต้องไปถอดของเราเองนะ กรรมการสามารถหนุนเสริมการทำงานของทีมครูใหญ่ นะนายหมู่หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ดูว่ากรรมการต้องแสดงบทบาทในการให้ข้อคิดข้อเสนอแนะ ใช่ไหมแล้วช่วยประสานงานอันนี้ตัวอย่าง นะครับ กับไอ้ตัวกลไกการทำงานเนี่ย ตัวทีมครูใหญ่ นะ ครูใหญ่อาจจะต้องมีความสามารถในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตนี่คือคำโตนะ ถึงจะบอกให้พวกเราสังเกตให้ดีว่าขณะนี้การออกแบบของเขาเนี่ยนะ มันต่อทุนเดิมมันใช้โอกาสอะไรอย่างไรเนี่ยเพื่อเราจะมาอธิบายคำที่เป็นนามธรรมตัวนี้ว่าเขามีความสามารถในการออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน อันนี้คือเหตุผลที่พวกเราจะต้องทำปฏิทินชุมชนขึ้นมาถูกไหมเพราะตอนนั้นเราคุยบอกว่าเด็กเรียนรู้บน กิจวัตรประจำวันกับการเรียนรู้โดย ผ่านเทศกาลชุมชน เนาะ ขณะเดียวกัน ทางทีมครูใหญ่ก็ต้องสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและคนในชุมชนในการมานะจัดเป็นฐานการเรียนรู้หรือจัดกิจกรรมให้เด็กซึ่งมันก็จะมีอยู่ในกิจกรรมที่เรานำเสนอนั่นแหละนะ ทีนี้นายหมู่ก็เช่นเดียวกัน ตัวนายหมู่เองเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเขาแสดงบทบาทในเวที นะและขณะเดียวกันเนี่ยคือเขาจะไปแสดงบทบาทนอกเวทีด้วย เพราะเราคิดว่า ขณะนี้เนี่ยเราต้องช่วงชิงเวลาของเด็กตลอดเวลา นะ ในเวทีมันก็จะเป็นกิจกรรมเดือนละครั้ง นะ แต่ว่าในหมู่บ้านเองเนี่ยทำยังไงให้นายหมู่เนี่ยไปจัดกิจกรรมนอกเวทีได้ ก็หมายความว่าตัวนายหมู่เองก็ต้องมีความขีดความสามารถในการออกแบบกิจกรรม นะออกแบบกิจกรรม ให้กับตัวเด็กๆในหมู่บ้านได้หรือพาเด็กๆในหมู่บ้านทำกิจกรรมได้ตัวเด็กตัวผู้ปกครอง อันนี้เดี๋ยวเราไปคิดเอาเองเนาะไปคิดเอาเอง ทีนี้